ผู้รักดาราชื่อดังยังรักกันดีแม้มีออกนอกลู่นอกทางผู้ใหญ่คอเตือนถูกจับตามองข่าวม้อเลิกเงียบอยู่บ่อยครั้งสำหรับตรงตรงตริปกรนและเบสร,รักวอนี่ที่ก่อนหน้าน,นี้ทั้งคู่ถูกโยงประเด็นพระเอกสุดทนความหวานเป็นพิษไฟหญิงนิสัยไม่เปลี่ยนพร้อมเลิกแต่สุดทนติดที่ตัวพ่อเขาพร้อมตีเอาละสิเบอร์ทนต่อเพราะพ่อแฟนหลายคนก็ยังรอเจ้าตัวออกมาชี้แจง จนกระทั่งล่าสุดคุณพ่อของสาวเบสสมรักคำสิงได้เผยผ่านสื่อว่าทั้งคู่ยังรักกันดีเพียงแต่ว่าต่างคนต่างทำง,งานไม่ได้ลงโซเชียลเยอะต่างคนต่างรักกันดี สำหรับความรักของลูกสาวว่าเป็นความรักของหนุ่มสาวก็ปล่อยเขาไปปล่อยเป็นหน้าที่ของหนุ่มสาวมีทะเลาะกันพ่อก็อยู่ห่างๆคอยเตือนบ้างใครออกนอกลูก่นอกทางพ่อก็เตือนให้กลับกลับมันเป็นเรื่องธรรมดาของคู่รักทั่วไปเขาอยู่ในสายตาเราตลอดเราก็แอบดูห่างๆ